เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมคลิปสั้นๆนะครับ กับ งูอนาคอนดานะครับหรือว่าอนาคอนดี แต่ตัวจริงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่า ลำตัวมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับเหมือนในหนังนะครับดูเหมือนตัวเล็ก พอมาเจอในชีวิตจริงเนี่ยคุณผู้ชมดูหัวมัน จะเอ๋ ทำอะไรอยู่งั้นเรื่องยาวไปนู้นคุณผู้ชม ยังไม่จบ นะครับนี่มันเรียกว่า ยาว <laughs> ยาวแล้วพันพันแล้วอ้อมไปตรงนู้นคุณผู้ชมเห็นไหม อ้อมยาวไปตรงนู้นนะครับ ลำตัวนี่ขนาดขนาด เอ่อประมาณสามถึงสิบเมตรนั่นเองนะครับนะนี่จะว่าแบบสูงเล็กๆน้อยๆนะประมาณตึกสามชั้นหรือสี่ชั้น นะครับออกหากินทั้งกลางวันกลางคืน นะมันเป็นงูไม่มีพิษคุณผู้ชมแล้วก็วันๆเนี่ยชอบแดกจระเข้นะครับ อันนี้อันนี้ดูไม่ผิดนะครับชอบแดกจระเข้นะครับ ชอบแดกไอตัวคาปิปาบาร่าที่มันตัวโง่ๆนะครับ ปลาแล้วก็กบ นะครับแต่จริงๆคือตอนที่มันมาอยู่ในสวนสัตว์จริงๆเนี่ยมันกินคนงานนะครับคนงานไหนที่แบบ ไม่ค่อยขยันก็ จะอยู่ในนี้ <laughs> คุณผู้ชม มือกูยังประมาณแบบขากูยังไม่เท่ามึงเลยเนี่ย มึงกินอะไรอยู่ได้ทั้งเดือนวะเนี่ย Jesus อันนี้ ไม่ใช่บ่อปลานะครับ <laughs> บ่อจระเข้ แล้วคนกำลัง รดน้ำใจไล่จระเข้ โอ้ นี่ใครนิสัยไม่ดีก็จะเป็น อาหารเที่ยงจระเข้นะครับ เนี่ยว่างๆลุงแกก็น่าจะพาไปเดินเล่นในแถวนี้แหละ แล้วคืออยู่ คิดไล่กันอย่างนี้เหรอ โอ้